หันทะ มะยัง ภารสุตตคาถาโย ภะณามะ เส
ภาราหะเว ปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้า เป็นของหนักเน้อ ภาระหาโร จะ ปุคคะโล บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภาระนิเขปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิกขิปิตวาครุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอัญญังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสามูลังตันหังอภุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ
หันทะ มะยัง ภารสุตตคาถาโย ภะณามะ เส
ภาราหะเว ปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้า เป็นของหนักเน้อภาระหาโร จะ ปุคคะโล บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภาระนิเขปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิกขิปิตวาครุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอัญญังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสามูลังตันหังอภุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ
หันทะ มะยัง ภารสุตตคาถาโย ภะณามะ เส
ภาราหะเวปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อภาระหาโรจะปุคคะโล บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภาระนิเขปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิกขิปิตวาครุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอัญญังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสามูลังตันหังอาภุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ
หันทะ มะยัง ภารสุตตคาถาโย ภะณามะ เส
ภาราหะเวปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้า เป็นของหนักเน้อภาระหาโรจะปุคคะโล บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภาระนิเขปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิกขิปิตวาครุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอัญญังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสามูลังตันหังอาภุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ
หันทะ มะยัง ภารสุตตคาถาโย ภะณามะ เส
ภาราหะเวปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อภาระหาโรจะปุคคะโล บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภาระนิเขปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิกขิปิตวาครุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอัญญังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสมูลังตันหังอภุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ
หันทะ มะยัง ภารสุตตคาถาโย ภะณามะเส
ภาราหะเวปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้า เป็นของหนักเน้อภาระหาโรจะปุคคะโล บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภาระนิเขปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิกขิปิตวาครุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอัญญังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสมูลังตันหังอภุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ
หันทะ มะยัง ภารสุตตคาถาโย ภะณามะเส
ภาราหะเวปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้า เป็นของหนักเน้อภาระหาโรจะปุคคะโล บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภาระนิเขปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิกขิปิตวาครุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอัญญังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสามูลังตันหังอภุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ
หันทะ มะยัง ภารสุตตคาถาโย ภะณามะเส
ภาราหะเวปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้า เป็นของหนักเน้อภาระหาโรจะปุคคะโล บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภาระนิเขปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิกขิปิตวาครุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอัญญังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสามูลังตันหังอภุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ
หันทะ มะยัง ภารสุตตคาถาโย ภะณามะเส
ภาราหะเวปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ภาระหาโรจะปุคคะโล บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภาระนิกเขปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิกขิปิตวาครุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอัญญังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสมูลังตันหังอภุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ